เฮ้ยมึงฟังคำสั่งนะเตรียมนะทุกคน1 2บิน
เอาเลยพี่เอาแล้ว
หยอก
ไปดิ โอ้โห
เฮ้เข้ามาดูนี่สิ บ้าเพื่อนๆก็รู้นะว่าผมเล่นซาต้าไม่ได้แต่มันก็พยายามหว่านล้อมผมให้เอาซาต้ามาเล่นในโหมด Clone Wars The Series ก็บอกไปแล้วนะว่ามันเล่นยากบินไม่ขึ้นเก็บ stack ก็ยากตัวอะไรแม่งเล่นยากชิบหายสร้างมาทำไมก็ไม่รู้ใน ROV แต่ด้วยที่ว่าคนอื่นเขาก็เล่นได้ปกตินะมันก็มีแค่ไม่กี่คนหรอกที่เล่นไม่ได้ผมละหนึ่งในนั้นเลยแต่เมื่อเพื่อนเล้ามานะครับเราก็จัดให้คลิปนี้ก็อาจจะดูอื่นๆหน่อยละกันนะเป็นการเอาซาตามาเล่นในโหมด Clone Wars The Series ก่อนรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ 80% ของคนดูคลิปนี้นะครับยังไม่กด sub คือถ้าดูอย่างเดียวไม่ sub ก็จริงๆก็เสียกำลังใจนะก็ฝากกด sub นิดนึงเพราะใกล้จะถึง1.5 ล้านแล้ว ไปดูคลิปเถอะ
ที่ฝั่งมันต้องรวมทีมเมด
บึมบามบึมบาม
เขามาเป็นทีมเลยเขาอยู่ใน Discord ด้วยเขาต้องสื่อสารกันอย่างขมักเขม้น
แน่นอน รวมทีม skin ฟรี
สรุปเอาอะไรพี่ซาตาน
มันขึ้นด้วยเหรออยู่ใน Discord นะ
ไม่
มันจะต้องเอาตัวเตียวเซียนมาแน่นอนอ่ะ
ส่วนใหญ่พี่ส่วนใหญ่ก็จะสื่อสารกันอยู่แล้วแหละแต่ถ้ามันเล่นเป็นเพื่อนกันแต่ไม่สื่อสารก็นั่นแหละเอาไงเอาตัวไหนฟอร์เรนหรือว่าปู่เล่นฟอร์เรนไปไหมหรือเล่นซาต้าพอได้
ได้ทั้งสองอ่ะ
เอาตัวอะไรอยากเล่นตัวอะไรพูดมาแค่นั้นเลย
ตาก็ได้เพราะฝั่งนู้นน่าจะเลือกไอ้ตัวเตียวเซียนแหละ
แค่บอลเล่นนะ
ซาต้าไป
โอเคหนึ่ง skin แจกไหม
เลือกมาเลยเห็นแล้วอีกอันไหน
มันแจกกู
เอา skin เตี้ยวเซียนอันนี้มีด้วยเหรอวะ
มันแจกฟรีวันนี้ไง
แล้วรับไงอ่ะ
รับมันเข้าไปรับไปดูในช่องกูทำบอกแล้ว
ไม่กูไม่อยากดูช่องมึง
เฮ้ยมึงต้องไปดูดิเพื่อนบอกนะครับ ไอ้ กูอย่างเกลียดเลยโอ้
ว้าวว้าวว้าว
ว้าวอะไรขนาดนั้นไอ้สัส
มึงเปิดซ้ำ
ว้าว ใครเอ่ยไม่เข้าพวกเอาคุณมา
ใครเอ่ยไม่เข้าพวก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ว่ากัปตันผมอย่างงี้
สกิล
โอ้โหแข่งเลยครับวินาทีนี้
โอ้ทำไมโง่อย่างงี้โดนแช่
โอ้โหอย่างนานเลย
แม่งแช่เหี้ยนักหนา
โอ้โหตัวเดียวไม่พอมึงเรียกพวกมาอีกนะ
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
<laughs>
โอ้โห
ยับเลย
แช่จนตายอ่ะ ผมบอก skill หนึ่งพี่พอ
โอ้ย
<laughs> พี่จะใช้ skill สองทำไม
เอาด้วยกูเอาด้วยกูเอาด้วยกูได้ด้วย1คิว
กูได้มาหนึ่งคิวไม่รู้ได้มาจากตัวใคร
อ๋อ อ๋อ กูบินเข้าไปถูไอ้เวนไม่ได้ตัวนึง
พระเจ้าช่วยกล้วยทอดน้ำว้า
ปิ้ง
ไม่ย่างเหรอ อุ้ย skill ที่2กับ1ชนกันมันระเบิดเหรอ
เรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวเซียนชนกันหนึ่งหนึ่งก็ร้องอะครับ
กลายเป็นโก้คัน
หลับไปแล้วเดี๋ยวเซียนเขา
กูไม่เน้น skill ได้ปะออกแบบตีกายภาพอ่ะ
เออเออถ้ามึงได้ตีอะนะ <laughs> มึงดูฝั่งตรงข้ามดิ มันจะย้อนมึงตีอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเก็บให้ตรงกลางโอ้ไม่ได้ว่ะเหี้ยไม่ติด
ตบมึงตบมันให้แบบแพ้ไปดิเพื่อน
ไอ้ยาถอดเส เฮ้ย
มีคนต่อเท
เจมสร้างตัวอย่างนี้มันทำไมวะ
เอ้า เขาก็สร้างปกติ <laughs> แต่มึงอะ
โอ้พี่
ไม่พกมือนึกอะไรเสือกอยากเล่นอีแรง เฮ้ยทำไมกูบินคนละทิศกับที่กูกดวะ
โอ้ easy มากเลยนะฝั่งตรงข้ามอ่ะแบบโดนเราแบบตบแบบ
ได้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 เยอะได้เยอะได้หมดเลยอุ้ยช่วยทีดิเฮ้ย
ตายแล้วน่ะกูตีธรรมดาตาย
โอ้เหลือเทพเจ้าสองตัว
เออเทพเจ้าไปเราแม่งวีหกเพิงไอ้พวกยี่น้ำเนาะอีแรง
คอมโบ กูบินแทบตายมายืนตีธรรมดา
เราแม่งของจริงไม่ขิงดองเฮ้ยมึงฟังคำสั่งนะเตรียมนะทุกคน1 2บิน
เอาเลยพี่เข้าแล้ว
หยอก
ไปดิ โอ้โห
เฮ้เข้ามาดูนี่สิ ที่โคดิน กูรู้อยู่แล้วตรงนั้นนะกูไม่เข้าไปเพราะอะไรเอามันเต้นใส่ด้วยไอ้เหี้ย
กดผิดกดตีปีกเข้าไปเมื่อกี้ เอาวะเอาวะ
ไอ้เหี้ยมันเต้นใส่ด้วยไอ้เหี้ยมันย่ำยีไม่เป็นไรเทพเจ้ากำลังมาเทพเจ้ากำลังมาจากเลนบนเข้ามาพร้อมปีกที่สวยสลวยสวยเก๋พร้อมที่จะอันติสม่ำเสมอ
ไม่พร้อมมึงดูบ้าล่ะกูไม่มี skill
ตอนนี้เขาเดินหลบ skill อย่างง่ายดายอย่างกับว่าฝั่งตรงข้ามนี้แบบ
ulti ไม่มี
skill แบบกากมากเขาโดน skill ไปนิดๆหน่อยๆไม่สามารถ
เงินเด่นจริงแม่งก็
สาม
กระทบอะไรกับเขาได้ตอนนี้เขากำลังโดนแช่หลบได้ครับอัลฟาเตรียมบิน
สอง
บินไปไหนแล้วบินก็ไปกระต่ายสิ
ฟังกูนี้มึงฟังกูนี้มึงไม่ฟังกูเลย
เอามึงนำไป
มึงเอาเกาะมันออกก่อนตอนเนี้ยไปเอาตัวนี้
กูจะเอาคนแล้วกูจะเอาคนแล้วโว้ยเอาฟิก
โอ้โคตรเร็ว
กูจะเอาคนแล้วเว้ย
กูตีธรรมดาตายอีกแล้วเจ๊งเนี่ยซาต้าของจริง5
สวยจริงๆเลย
คิว โดนไปดิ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 โอ้โหแรงโพดพายุกูแม่งไม่ใช่พายุมันธรรมดาพายุโซนร้อนนั่น
มันมาแล้ว
พายุส่วนร้อน
เฮ้ยมันขึ้นบนมันขึ้นบนมันขึ้น
เต้นกาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลอง
ครับ
ตากระจกแลมองในคลองไม่ใหญ่กาบกาบโอ้ย
โอ้มาแล้ว
อัลฟาเปิดและโป๊กโป๊กโป๊ก
โอ้โหกูแช่แข็งตั้งแต่วินาทีที่กูกำลังเดินอ่ะ
มึงเชื่อกูเนี่ยกูเปิดสวยไหมมึงดูดิตายเรียบไม่มีเหลือปวกมดแมลงสาบเบี้ยเอาเต้นเต้น
โอ้โห
กาบกาบกาบ โดนไปดิโดนไปดิโดนพายุเฮอริเคนเรนเจอร์ไปดิเดี๋ยวมึงจอกูอีก3 วิเท่านั้นบอกเลยขนลุกแน่มึง
เจ็บขี้
เออกูให้มันกินยาถ่าย เต้นใส่เพื่อนกูเมื่อกี้อะ ดีเด โหเขาเปิดอย่างนั้นเราตามดิวะ
เอาแล้ว
ชิบหายแล้วช่วยทีกูตายกูต้อง shutdown
อัลฟาบิน กัปตัน เอาเครื่องตก
โอ้โหมันแข็ง เฮ้ยมันได้อยู่
เฮ้ยปอทีเดียวทีเดียวเออทีเดียว
สวยปอนสวยกูภูมิใจในตัวมึง3
มันได้อยู่
2 1นี่ไอ้เหี้ยมีคนแตกพวก 1 คนเอ้ยได้อยู่นี่
โอ้โหโห แต่
มึงรู้จักวงบอยแบนด์น็อกอีแรงหรือเปล่าล่ะไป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 
ระวัง
อัลฟา
เฮ้ยมีตัวหลุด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 เอาแล้วเอาแล้วโอ้โห
ตัวเดียวก็เก็บพวกมึงหมดอะดูดิแล้วใครกันบนวะเนี่ยกูกันกูตายแน่
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
โอ้
เลย
บนแตกกว่านั้นน่ะ
โหมารัวเลยอะ
เล่นกันเกิน
กราบกราบ
อัลฟาบนแตกมาแล้ว
โอ้โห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 
บิน พายุเฮอริเคน3 4 <laughs> จัดหนัก
เอาดิโอ้สเต็กเก็บได้ไงเก็บมั่วๆแต่บินได้ตัว
3 4มันอยู่ในพุ่มนั่นแหละเข้าไปเดี๋ยวกูเต้นรอตรงนี้ เอากูโดนมันแช่
แช่นี่หาเลย
อุ้ยไม่ออก
<laughs> เรียงหน้ากระดาน
เดินแช่ในหาเลยนะแม่
เรียงเรียง เรียง
หางเครื่องตายเรียบเลย ตายยกวงเลยนักร้องก็หนีไม่ทันเมื่อกี้กูบอกเลยเหลือแต่
ไม่เหลือตัวมึง กูปล่อยให้เป็นหน้าที่ของมึงว่ะ
หายหมดเลย
ไม่เหลือแต่คนจัดเวที
เล่นบนกูก็ไปเอาอ้อมล่างกูเป็นคนดัน
ยากกว่า
กูรู้มึงอยู่นี่เนี่ยแม่กู
โอ้
โอ้โห
รู้ไงกูก็เลยบินมาแต่กูบินไม่ขึ้นเมื่อกี้รู้เปล่า กูรู้ว่ามึงไม่ว้าวกลับหรอกไอ้เตี้ยวเซียนเอาเยี่ยมเอาหางเครื่องกูไปคนนึง
เอาว่ะอุ้ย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 เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้โหมันแข็งใส่หน้ากูไอ้เวเลย
เอาแล้วผู้จัดการกูตายแล้ว
มันแข็ง
โอ้โหโดนแน่เลย
มันแข็งใส่กู
ถอยก่อนผู้จัดการวงตายแล้ว
กลับมาหางเครื่องโอ้มันออกลูกแก้วมา5ไอ้3
ตันเวทไม่กลัวกูกลัวลูกแก้ว
เม็ดแล้วนะเว้ยเพื่อน
กูไม่กลัวกูไม่กลัวการเวทเมื่อกี้ตัวต้านเวทกูยังทุบตายเลยช็อตหนึ่งหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยมันแก้ทางเรา
ปัญหาคือลูกแก้ว
มันแก้ทางเราเพื่อนดังนั้นเราจะต้องแทง
ออกต้านเวท
ผมออกของจริง
ไม่เดี๋ยวกูไปตายให้เพื่อให้มันเสียลูกแก้วเอ้ยมัน
แล้วไปออกของแต่งสู้
เฮ้ยมันอยู่ล่าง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 
เดินล่าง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 
เอาป้อมเรา
ไม่นะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยมันมีคนออกตีธรรมดามันมีชื่อว่าโดนแมวเยี่ยวยิ้มยัวสวย
ป้อมป้อมป้อมกลางไอเอ็ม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 ไอ
โอ้ยยังไม่ตีฟรีแล้วเอาเลยเอ็มตีมัน
นี่ไง
ตีมันดอกอีแรงหางเครื่อง
สวย
ในเวลาพีชีพสินะ
3 4
เอาไปจบไม่สิ้น
ยังเต้นอยู่อีกนะ
3 4 <laughs> ดูแก๊งกูพร้อมเต้นเสมอ
<laughs> พอทุกที่
มึง นักร้องร้องเพลงอยู่
มึงช่วยดันช่วยดันจบไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้วสิ มึงช่วยกูที
มีผู้จัดการสั่งอ่ะ
พวกมึงทั้งสองคนช่วยได้แหละมึงสู้กันได้แหละกูคิดว่านะ เออนั่นแหละเออตายมีเกิด
สบายมีก่อเกิดแต่ว่ามันมีก่อเกิด
ก็เกิดก็น่าจะตาย เพื่อนเพื่อน
ตายเพื่อนกูแม่งของจริงว่ะโอ้
โอ้โห
เอ้ยกูเบื่อเล่นเวทแล้วว่ะเพื่อนกูอยากเล่นตีธรรมดากูขายของมัน
พูดได้ ผมก็ที่ธรรมดาเนี่ยแหละพี่ไม่ควรละ
เอาไอเอ็มไปเล่นเวทอะไรดีแล้วเดี๋ยวพี่เล่นตีธรรมดาให้เอง
อะไร โอ้โหพี่สภาพมันออกกันเว้ยผมทำอะไรไม่ได้
เฮ้ยมึงเห็นไอ้เตี๋ยเซียนฝั่งนู้นออกอะไรมึงดูนู้ดาบสายฟ้าแล้วเราตีขึ้นอีกิติคอนแล้ว
กูเห็นแล้วไงกูเห็นแล้ว
สุดยอดออกตั้งกายภาพแป๊บ
เออเราว่าเราไปตี dark กันดีไหม
พร้อมเสมอถ้าเธอต้องการ
กูต้องการเพื่อน
สามสี่
แป๊บเพื่อนกูกำลังดูอยู่ว่ากูจะออกของอะไรดี
ไอ้นูก็จะเต้นอย่างเดียว
ผมเสมอไงพี่ ตีแล้วผมเปิดเองก็ได้มา
ไอ้ปอนมึงอย่าเล่นตามกันเมิดไม่งั้นขาดเวท
เออเฮ้ย dark dark dark
ไม่ตาม
เฮ้ย dark
ลูกผสมมี damage เวท
ทักเราได้พี่
เฮ้ยย้ายกูตา
อุ้ย อุ้ยอย่างแรง
ถอยเลยกูตี
ตีธรรมดาเมื่อกี้
กูใช้ skill ไม่เป็น
กลายตอนนี้เรากลายพันธุ์เป็นนกตีธรรมดาแล้วนะครับทุกคน
นกครั่ง
นกกรังเราจะไปตีธรรมดาอีนางตัวบน
เออ
เปียะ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 
พี่อะดิ ผมมีล้างพี่ไม่ต้องห่วงอู้ ผม
ไม่ต้อง
ส
มีล้างพี่ไม่ต้องห่
สนใจ
าม
วง
อะไรนะ
สี่อ้าวโป่งลาง
โอ้โห
โอ้ยปวงลางปวงลาง
โอ้โห
ตีธรรมดาเว้ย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 เอ้ยเอาไปเอาไป
คนรับ ตีธรรมดาเลยตีเลยตีเลยพี่ เออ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 หมด
ตาย
เอาดิ
จงหน้าพี่นะ
หมดแล้ว
เอาดิ
พี่ชนะมามันหมดแล้วพี่หมดแล้วเอ้า
บิน เอาผู้จัดการโดนแข็งโอ
เออ้
จบแพ้
สิ่งที่ชนะตั้งตารอมาอย่างยาวนานคือการจบเกมนี้อย่างรวดเร็วเพราะตอนนี้
ได้จบสักที
ไมเกรนเขากินหัวไปครึ่งหัวแล้วโอ้เขาไม่รีรอที่จะจบ
สามสี่ก่อนพี่สามสี่โอ้
เขาไม่รีรอที่จะจบ
ขนาด3-4เต้นอยู่ตัวเดียว
โอ้รีบจบเกิน
ใช่พี่มันน่าจะยื้ออีกสักครึ่งชั่วโมง
ยืดบ้า
มึงต้องเห็นซาต้าสายตีธรรมดาสะบัดปีกแม่งแบบโคตรแรงอ่ะ โอเคครับทุกคนหวังว่าจะชอบกันสำหรับซาต้า5ตัวก็เหมือนเดิมครับฝากช่องกิโลปอแล้วก็ TikTok แมวอ้วนด้วยนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างสำหรับใครที่อยากดูการอัปเดต ROV ก็ไปดูไอปอนใครอยากดูเทคนิคการเล่นโหดๆก็ไปดูไอเอ็มบายบายเจอกันคลิปต่อไปครับ